อู้ เอียน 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 พี่น้อง เอียน อู้ แต้มเอียนมาครับ เฮ้ อู้ เอียนใส่งามๆ พี่น้อง โอ้ บ่ถืกปลา ถืกเอียนครับ เอ้า โอ้ ตกน้ำพี่น้อง ตกน้ำ โอ้ โอ้ย ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เป้ย บักส้มป่อย Channel นะครับ พาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง <laughs> ใส่ละ โอ้พี่ เอ้า รอด ไป บักรอดก็มานำบ่นี่ โอ้ย หลงทางรอดเลย พี่ <laughs> เกือบมันยางลวง ไปรอดไป ออกก่อนเลย ออกก่อนติละมึง เออ โอ้ บักรอดก็ไปนำครับพี่น้อง <laughs> ทำหน้าที่ตลอดนะรอดมึง <coughs> นี่หลุมแมงจีซอนเก่าผมครับ นะครับ เคยมาล่อแมงจีซอนอยู่นี่แหละนะครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดนำกันครับพี่น้อง อุ้ย โอ้ย ปลาพี่น้อง ปลา เบ็ดเพิ่นอยู่นี่บาดนี้ นี่ <laughs> กินเบ็ดบ่ล่ะ โอ้ย เหยื่อยังคือเก่า เบิ่ง เปลี่ยนเหยื่อให้ก่อนครับ ไป หลังต่อไปครับพี่น้อง ส่งคือบ่ล่ะ <laughs> โอ้ย หมานบ่น้อมื้อนี้นะครับ เอา เหยื่อยังคือเก่าครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจังไดครับ มิดซีรี <laughs> โอ้ เหยื่อยังคือเก่าครับพี่น้อง เอา เหยื่อเช้ามันหมานเด้อนี่ คันแนวนี้ <laughs> เหยื่อยังคือเก่า หลังนี้เป็นจังไดครับ โอ้ หล่อนพี่น้อง ไป มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ย เบ็ดโค้งพี่น้อง เบ็ดโค้ง อยู่บ่น้อบาดนี้ พี่ อู้ เอียนหามึง <laughs> อู้ เอียน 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 พี่น้อง เอียน อู้ แต้มเอียนมากครับ พี่ โอ้ย เอียนใส่งามๆ พี่น้อง โอ้ บ่ถืกปลา ถืกเอียนครับ <laughs> เอ้า เอ้า โอ้ มีเอียนครับพี่น้อง ใส่เบ็ดมานี่ เอ้า เอียนใส่งามๆ ครับผม มา แต้มเอียนครับ นี่ โอ้ย ใส่งามๆ ครับพี่น้องนี่ นะครับ โอ้ย คุณนะ นะครับ มา แต้มแรกมาครับ ยามเบ็ดมื้อนี้ นะครับ แต้มเอียนงามๆ ครับพี่น้อง ไปครับ หลังต่อมาครับ หันแต้มเอียนครับพี่น้อง หลังนี้ทำงานบ่เนาะ มีความเคลื่อนไหวพี่น้องหลังนี้ โอ้ โอ้ ตกน้ำพี่น้อง ตกน้ำ โอ้ โอ้ย โอ้ เป็นจังได๋เนาะ โอ้ มื่น โอ้ย ตกน้ำ โอ้ เปียกเลย ดีแต่โทรศัพท์บ่ตกน้ำครับผม <laughs> โอ้ โอ้ มื่นหลาย เอา โอ้ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ เบิ่งเบ็ดหลังนี้ก่อน เป็นจังได โอ้ย ตกน้ำครับ บางหันนี่ โอ้ย เอา นะครับ โอ้ ผมนะ โอ้ เหยื่อยังคือเก่าพี่น้อง ปลาน้อยบ่ตอดเพิ่นว่าหั่นน่ะ โอ้ มื่น <laughs> โอ้ ใส่ละถุงเหยื่อ นี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฮอยตกน้ำไถล โอ้ นี่ครับ พี่น้อง นี่ฮอยไถลลงนะครับ <laughs> ฮอยมื่นลงหั่นนี่นะครับ โอ้ย ไป หลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับ โอ้ย หลังนี้เป็นจั่งใด หล่อนพี่น้อง <laughs> เป็นไงครับพี่น้อง หลังนี้ สายคือเป็นตึงๆ อยู่ พี่ โอ้ย แมงดา แมงดา ไว้ แมงดาพี่น้อง แมงดา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว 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 แมงดา แมงดา โอ้ โอ้ย บ่กล้าจับครับ ย่านมันตอดมือ โอ้ แมงดาพี่น้อง ไปล่ะ โอ้ โอ้ หลังนี้เป็นจั่งใดครับ โอ้ย หล่อน <laughs> คือบ่น้อ โอ้ หล่อนหลายครับพี่น้องมื้อนี้ หล่อนกับหล่อนนะครับ โอ้ มาพี่น้อง เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ ยังคือเก่าตัวนี้ครับ เออ นะ เอ้า อิหยังนี่ โอ้ เขียด <laughs> โอ้ เขียด เขียดพี่น้อง ทางนี้เป็นจั่งใด โอ้ กะปู กะปูพี่น้องเอ้ย กะปูตัวนี้อีกแล้วครับนี่ อยู่ในน้ำนะครับ เอา เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ได้แต้มเอี่ยนตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอี่ยนไซส์งามๆ อยู่นะครับ ตกน้ำนะครับ <laughs> แต้มเอี่ยนตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอา อย่างน้อยก็มีแต้มให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ไป นะครับ ยามเบ็ดยามกลางคืนครับพี่น้อง ได้เอี่ยนไซส์งามๆ มาตัวหนึ่งครับ ครับ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับ ตกน้ำนำครับพี่น้อง <laughs> เอา ถืกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ย บักส้มป่อย Channel นำ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ มื้ออื่นเช้าคือสิมีแต้มอยู่ดอกเนาะ